สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะบอกวิธีการอัพค่าพลังเบื้องต้นของอ่าแพ็คของบาร์เซโลนาที่สามารถใช้ทองในการซื้อ เก้าร้อย ทองนะครับ ผมจะยกมาแค่ สาม ตัวที่มีค่าพลังที่โดดเด่นนะครับ ก็จะมีอ่า จอร์ดี้ อาบา แล้วก็เปรดี้ แล้วก็โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะครับ เป็นอ่าสามตัวนักเตะที่จะยกมานะครับ ก็ไม่พูดอะไรมากครับ จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลังเบื้องต้นของอ่าจอห์นนี่ อาบาก่อนเลยนะครับ จอห์นนี่ อาบานะครับ การอัพก็คืออ่าถ้าอัพค่าพลังตามผมนะครับ ค่าพลังจะไปถึง เก้าสิบสี่ ถ้าหยิบไปอยู่ทีมที่มี team player style สูงๆ ค่าพลังจะไปถึง เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ ส่วนวิธีการอัพนะครับ อัพ passing ไป สี่ นะครับ แล้วก็ building อัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ dexterity นะครับ อัพไป สี่ ค่าพลังนะครับ แล้วก็ lower body อัพไป สิบสอง เลยนะครับ แล้วก็ aerial strength นะครับ อัพไป สี่ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายครับ defending ครับ อัพไป แปด ค่าพลังเลยนะครับ โอเคครับ มาตัวต่อมาเลยครับ เป็นอ่าเปรดี้นะครับ เปรดี้ถ้าอัพค่าพลังตามผม ค่าพลังจะไปได้ถึง เก้าสิบหก เลยนะครับ ถ้าหยิบไปอยู่ทีมที่มีค่า team player style สูงๆนะครับ ค่าพลังจาก เก้าสิบหก จะไปถึง เก้าสิบแปด เลยนะครับ เปรดี้นะครับ วิธีการอัพก็อัพ passing ไป สิบสอง ค่าพลังนะครับ แล้วก็ building นะครับ อัพไป เจ็ด ค่าพลังนะครับ แล้วก็ dexterity นะครับ อัพไป สี่ ค่าพลังนะครับ แล้วก็ lower body ครับ อัพไป แปด ค่าพลังนะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายนะครับ เป็น defending ครับ อัพไป ห้า ค่าพลังเลยนะครับ โอเคครับ มาตัวสุดท้ายเลยนะครับ เป็นโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะครับ ถ้าอัพค่าพลังตามผมนะครับ ค่าพลังจะไปได้ถึง เก้าสิบแปด เลยนะครับ ถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มีค่า team player style สูงๆนะครับ ค่าพลังจะไปได้ถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับ ส่วนวิธีการอัพนะครับ อัพ shooting ไป แปด นะครับ แล้วก็ passing ไป สี่ นะครับ แล้วก็ building นะครับ อัพไป สี่ ค่าพลังนะครับ แล้วก็ dexterity นะครับ อัพไป สิบ ค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็ lower body นะครับ อัพไป สี่ ค่าพลังนะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายครับ เป็น aerial strength นะครับ อัพไป สี่ ค่าพลังนะครับ ก็สำหรับ สาม ตัวนักเตะที่ผมพูดกล่าวมานะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้นักเตะของเรามีสไตล์การเล่นในแนวทางที่เราอยากจะให้เป็นไปได้นะครับ แต่ค่าพลังต้องอยู่ในส่วนที่ผมบอกในเบื้องต้นที่เปรดี้จะมีค่าพลังตันอยู่ที่ เก้าสิบหก จอร์ดี้ อาบาจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ส่วนโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จะอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ แต่ถ้าใครไม่ไม่ค่อยแบบฟีกเกี่ยวกับค่าพลังพวกนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆครับ ที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรืออัพตัวไหน สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
Yeah.